พรท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวพาไปชมโคกหนองนาดาราโมเดลกันครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือโคกหนองนา ดาราโมเดล คือคุณบอยพิษณุครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูสิครับป้ายโคกหนองนา พี่บอยนะครับ คุณบอยพิษณุนิ่มสกุลครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม พิษณุนิ่มสกุล <laughs> วันนี้เราก็ขอขอบคุณ ดาราน้ำดีทั้งสองนะครับ ที่ เป็นตัวอย่าง ของการปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมาก10 ปีพอดีพอดี ตั้งแต่ปี58ครับ ดร.วิวัฒน์สัญญกำธรครับท่านมาจอบแรกที่นี่ครับ จอบแรกที่โคกหนองนาดาราโมเดล นะครับของแพนเค้กเขมนิจจามิกรกับของคุณบอยพิษณุครับ วันนี้ก็ขอทุกท่านทุกคนอนุโมทนาบุญกับเธอทั้งสองนะครับ อันนี้ซื้อเองคุณบอยกับคุณแพนเค้ก ออกคนละครึ่งได้คนละ3 ไร่กว่าๆครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศล กับคุณบอยพิษณุนิ่มสกุลและ แพนเค้กเขมนิจจามิกรนะครับที่มาทำโคกหนองนาให้พวกเราได้ เป็นตัวอย่างและก็ลูกหลานได้เจริญรอยตาม ขอให้เธอทั้งสองจงมีความสุขความเจริญนะครับ เป็น ดาราน้ำดี ที่พวกเราทุกคนศรัทธา นะครับดาราน้ำดีทั้งสองท่านนี้นะครับ เอื้ออาทรแล้วก็ น้อมนำศาสตร์พระราชา มาทำให้เห็นเป็นประจักษ์นะครับนี่คือความสำเร็จ ที่เราภาคภูมิใจที่สุดแห่งหนึ่งนะครับในโครงการโคกหนองนาดาราโมเดลหรือโคกหนองนาธนาคารน้ำของเราครับ ต้องขอบคุณตั้งแต่ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้โคกหนองนานะครับ ตั้งแต่มาบเอื้องดร.วิวัฒน์สัญญกำธร และเครือข่ายนะครับ นักเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยรุ่นแรก ครูหิ่งห้อยอาจารย์โก้อาจารย์นานะครับ และที่สำคัญก็คือท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับซึ่งท่านได้น้อมนำศาสตร์พระราชาว่าด้วยโคกหนองนา ไป ขยายจนเกิดโคกหนองนาเต็มแผ่นดินในทุกวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม โคกหนองนา ดาราโมเดลของเรา หลวงพ่อดร.สังคมครับ รายงานจากโคกหนองนาดาราโมเดลที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร